สุรศักดิ์พ่อเมืองลุ่มภูเชิญชวนชาวหนองบัวลำภูปรับค่านิยมใหม่ใส่ใจสุขภาพ คนหนองบัวพาข้าวปลอดภัย ใส่ใจอาหารลดหวานมันเค็มเพื่อห้าสุขห้าสร้างสรรค์จะทำให้เรามีสุขภาพดี มีความสุขอยู่ในโลกนี้ร่วมกันอย่างยาวนานผู้สื่อข่าวรายงานว่า ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู นายสุรศักดิ์อักษรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูเปิดการประชุมคณะกรรมการสนับสนุนการจัดและขับเคลื่อนมติสมัชชาสุขภาพเฉพาะพื้นที่และสมัชชาสุขภาพเฉพาะประเด็นจังหวัดหนองบัวลำภู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้ความร่วมมือของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกับผู้แทนจากสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติและภาคีเครือข่ายสมัชชาสุขภาพจังหวัดหนองบัวลำภูสื่อมวลชนทุกสาขาอาชีพเข้าร่วมประชุมโดยบรรยากาศภายในมีการสร้างความตระหนักในการบริโภคอาหารให้ปลอดภัยอีกด้วย นายสุรศักดิ์อักษรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าการประชุมคณะกรรมการสนับสนุนการจัดและขับเคลื่อนมติสมัชชาสุขภาพเฉพาะพื้นที่และสมัชชาสุขภาพเฉพาะประเด็นจังหวัดหนองบัวลำภูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากจังหวัดหนองบัวลำภูของเราได้มีนโยบายห้าสุขห้าสร้างสรรค์ก็คือในเรื่องของการสาธารณสุขและการแพทย์ทางเลือกและก็เรื่องนวัตกรรมบริโภคอาหารและหลงรักเสน่ห์หนองบัวลำภูไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหวานมันเค็มที่เป็นประเด็นหลักที่นำไปสู่โรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคไตเป็นโรคความดันซึ่งโรคนี้มันเป็นโรคที่สามารถป้องกันได้โดยเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการทานอาหาร
ยมมากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยทางทีมงานก็เอามาให้ดู ซึ่งเราไม่เคยคิดนะครับว่ามันจะมีเยอะที่สุดเลยที่เป็นโซเดียมนะครับ และบางคนก็บอกกินน้ำปลาเราก็ไม่นึกว่ามันไม่น่าจะมีมาก มันก็มีมาก อันนี้แหละครับถ้าเราช่วยกันโดยความเข้าใจแล้วก็เจ้าตัวลดนะครับ มันจะช่วยลดในเรื่องของการต้องไปหาหมอ เมื่อเราไม่ป่วยเราไม่มีปัญหาเรื่องนี้ก็จะช่วยกับทางคุณหมอด้วย เพราะตอนนี้โรงพยาบาลเราก็เยอะนะครับเรื่องผู้ป่วยในแต่ละวันอยู่แล้ว ถ้าลดคนที่มีพฤติกรรมในการบริโภคอาหารลงไปเนี่ยผมว่าลดไปเกินครึ่ง เพราะว่าส่วนใหญ่โรคที่เราไปเจอก็เรื่องเนี่ยความดันเรื่องของไตเรื่องอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณทางคณะนะครับที่ได้จัดกิจกรรมในวันนี้ แล้วก็ขอให้พี่น้องชาวจังหวัดหนองบัวของลำพูของเราได้ปฏิบัติให้จนติดเป็นนิสัยนะครับ ในเรื่องของการลดหวานมันเค็มนะครับ ก็เราจะได้มีสุขภาพดี แล้วก็จะได้มีความสุขอยู่ใน โลกนี้ร่วมกันนานๆนะครับ ขอบคุณครับ
สุพัชรการแก้วสิงห์ข่าวจังหวัดหนองบัวลำภูรายงาน
มันเค็ม เฮ้